ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันต่อเลย การสับหยวกกล้วยง่ายๆนะครับ เราก็จะ สับ เราต้องใช้สับแบบนี้ก่อน สับให้เป็น ชิ้นนะ ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็สับด้านนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ชิ้นออกมาจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเล็กๆพอสี่เหลี่ยมเล็กปุ๊บเนี่ย เป็ดเขาก็จะ ทานได้ง่ายนะครับ มันก็จะไม่เหลือนะ แล้วก็ซอยลงไปเข้าไปเลย ซอยออกมานะครับ ในช่วงที่ ชิ้นที่สับเนี่ย เขาก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ เหมาะสำหรับที่จะ ให้เป็ดทานได้ แล้วก็เราจะใช้เวลาน้อยกว่าในการที่เราจะซอย ชิ้นใหญ่ๆนะแล้วก็มาสับ แยกย่อย สับย่อยอีกนะมันก็ทำให้เราเสียเวลาทำให้เราเสียเวลานะมันก็เปลือง เวลาเราไปด้วย นะ แบบนี้ก็จะประหยัดเวลานะ ซึ่ง ในการ สับให้เป็นชิ้นเล็กขนาดไหนเนี่ยแล้วแต่ เราจะต้องการนะ เราสามารถที่จะปรับและทำได้นะ โดยใช้หลักการเดียวกันนะ คือสับแล้วก็ออกมานะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ช่วยลดต้นทุนในระดับหนึ่งนะครับในช่วงที่เป็ดเขาผลัดขน และเป็ดเขาไม่ไข่เราไม่มีรายได้พอไม่มีรายได้ปัญหา ในเรื่องของอาหารถือว่าเป็นอาหารสำคัญเป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ เพราะเป็ดจำนวนมากนะครับ เป็ดจำนวนมากเนี่ยเราต้องมี ต้นทุนที่จะช่วยเสริม เพื่อที่จะลด การขาดทุนให้น้อยลงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ขาดทุนแต่ขาดทุนให้น้อยลงครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เห็นว่าชิ้นงาน ที่ออกมานะ ถ้าเราผสม เป็ดเขาก็จะทานได้พอดีนะ ชิ้นเล็กๆซึ่ง อันนี้ผมก็ใช้ มานานแล้วเป็ดเขาก็จะกินไม่เหลือเลยนะแต่ก่อนจะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ เป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ต้อง ใช้ สับอีกทีหนึ่ง พอให้เป็ดกินแล้วมันก็จะเหลือเยอะนะครับ คือเป็ดก็กินไม่ได้นะ อันนี้ผมก็จะผสม ตอนเช้าก็ผสมประมาณ2กระบะที่จะพอให้เป็ด กินได้นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้นะหรือว่าใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถที่จะนำไปทำได้โดยง่ายนะครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เครื่องมีแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ สับได้เพราะกล้วยเนี่ยเขาก็จะมี ความเหนียวของเขาแล้วก็มีเรื่องของความชื้นเยอะพอสับพอใส่ต้นกล้วยเข้าไปก็จะติดนะทำให้ติดแล้วก็ไม่สามารถที่จะสับได้นะถ้าใบมีดไม่คมจริงๆก็ไม่สามารถที่จะ สับได้นะ อันนี้ก็จะช่วย ลดปัญหาตรงนี้ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ